ช่วยคนผิดเสียอารมณ์และเสียความรู้สึกโดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์ มีคนอยู่สองคนเป็นเพื่อนรักกันและสนิทกันมาก คนหนึ่งชอบทำความดี อีกคนหนึ่งชอบทำบาป สองคนนี้เสียชีวิตในเวลาใกล้เคียงกัน คนหนึ่งขึ้นไปเป็นเทวดา อีกคนหนึ่งตกไปอยู่ในห้องน้ำเป็นหนอนคอยกินอุจจาระของมนุษย์ วันหนึ่งเทวดามองลงมาเห็นเพื่อนที่เป็นหนอน รู้สึกสงสารจึงลงมาจากสวรรค์เพื่อที่จะมาชวนเพื่อนขึ้นไปเป็นเทวดาด้วยกัน แล้วก็บอกว่าเพื่อน เธออยู่อย่างเงี้ย เธอกินแต่อุจจาระของมนุษย์ เธอไม่รู้สึกเหม็นและสะอิดสะเอียนบ้างหรือ ขึ้นไปเป็นเทวดากับฉันข้างบนเถอะ หนอนก็ถามเทวดาว่าบนสวรรค์มีอะไรบ้าง เทวดาก็บอกว่าบนสวรรค์มีวิมานสวยงาม มีนางฟ้าคอยที่จะช่วยปรนนิบัติเรา เราอยากจะกินอะไรก็ได้กิน แล้วหนอนก็ถามเทวดาว่าบนสวรรค์มีขี้ไหม เทวดาส่ายหน้า บนสวรรค์ไม่มีขี้ หนอนก็แสดงความรู้สึกผิดหวัง แล้วก็กระโดดลงไปที่กองขี้เหมือนเดิม คนหลายคนนะครับ เขาอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีจนเคยชิน และอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ผิดๆจนเป็นนิสัย แม้ว่าเราจะหวังดีกับเขาสักแค่ไหน เราก็ไม่สามารถที่จะดึงเขาออกมาจากสังคมและสิ่งแวดล้อม หรือแนวคิดเดิมๆที่เขาฝังลึกอยู่ได้ เราเองทำได้แค่เพียงว่ามองดูเขาห่างๆ และคอยให้กำลังใจเขาเท่านั้นเอง เพราะว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเพื่อนเรา เราเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ